สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zohan Channel ครับ นี่คือเกม fifa ยี่สิบเอ็ด ครับ อยู่ในซีรีส์ของการทายผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครับ แล้วในรอบนี้ก็คือรอบ สี่ ทีมสุดท้ายครับ ที่อังกฤษจะพบกับทางเดนมาร์กครับ จะไปเจอกับใครนะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับในคู่ระหว่างอิตาลีกับสเปนนะครับ ซึ่งทายผลไปแล้วนะครับ จะเป็นฝั่ง เอ่อ ไม่บอกดีกว่านะครับ ไปรับชมกันนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ทายผลนะครับ ระหว่างอิตาลีกับสเปนนะครับ แล้วก็ของจริงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะไปพบกับใครนะครับ โอเคนะครับ สำหรับอังกฤษเนี่ยนะครับ เป็นทีมที่ถือว่าเป็นเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าในรอบแบ่งกลุ่มนี้จะยิงได้แค่สองลูกนะครับ เป็นการเกมรุกที่ค่อนข้างฝืดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าด้วยเกมรับแล้วนะครับ จากรอบที่ผ่านๆมานะครับ พวกเขาเป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูเลยสักประตูเดียวนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในเกมรับของทางฝั่งอังกฤษนะครับ แล้วก็เกมรุกที่ไว้ใจได้นะครับ นัดที่แล้วก็ถล่มยูเครนไปถึง สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งค่อนข้างโชว์ฟอร์มดีทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าอังกฤษเนี่ยลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วนะครับ แต่ว่าต้องมาเจอกับทางฝั่งเดนมาร์กครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นม้านอกสายตานะครับ ทีมนอกสายตา แต่ว่าอาจจะเป็นม้ามืดในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าการที่เขาผ่านมาถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนี้นะครับ ก็พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ กับทีมเวิร์กของเดนมาร์ก ซึ่งแม้ว่าจะขาดอีริกเซนไปนะครับ แต่พวกเขาเล่นได้ดีเยี่ยมด้วยหัวจิตหัวใจที่เป็นนักสู้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ทุกคนเล่นได้ตามฟอร์มที่เหนือกว่าตัวเองนะครับ เหนือกว่าตัวเองเป็นหลายเท่าเลยนะครับ แล้วก็บวกกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ทุกคนเล่นเพื่ออีริกเซน ทุกคนเล่นเพื่อทีมชาติอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นสถิติสถิติทุกอย่างอาจจะต้องบอกว่าต้องตัดทิ้งโยนทิ้งไปได้เลยนะครับ อังกฤษที่ไม่เสียประตูก็อาจจะมาเสียในนัดนี้ก็ได้ อังกฤษที่ไม่เคยแพ้ก็อาจจะมาแพ้ในนัดนี้นะครับ ในทำนองเดียวกันเดนมาร์กที่ว่าเจ๋งๆแน่ๆนะครับ ดูเป็นม้ามืดนะครับ ก็อาจจะโดนอังกฤษถล่มยับได้เช่นกันนะครับ ผลมันออกได้ทุกหน้านะครับ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ มีฝั่งหนึ่งต้องสมหวังและฝั่งหนึ่งต้องผิดหวัง ไม่รอช้าไปเจอกันในสนามครับผม
The world of football. A warm welcome to London, a warm welcome to Wembley.
แล้วเราก็มาอยู่กัน ในสนามเวมบลีย์สเตเดียมครับ
This is Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon, and everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
นี่คือทางฝั่งอังกฤษครับ ใส่ชุดสีขาว กางเกงสีเข้ม มีผู้ เล่น ที่เราคุ้นชื่อ อยู่มากมายนะครับ โดยเฉพาะแฟนคลับชาวไทย
It's England
ซึ่งติดตาม
against Denmark. Hi, Derek, thank you.
บอลพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ
Well, both managers will be reminding their players how important it is to start off the game really quickly.
อย่างเหนียวแน่น นะครับ แฟนบอล แมนยูลิเวอร์พูล
Really attack the opposition, put them on the back foot,
อาร์เซนอล เชลซีแมน ซิตี้สเปอร์
see what comes of that. Hopefully we get a Good game.
นะครับ ต่างก็ ร่วมเชียร์ผู้เล่นที่เป็นของสโมสรตัวเอง ทางเดนมาร์กเองถึงแม้ว่าจะมี ผู้เล่นที่ไม่คุ้น
Well, here is the lineup for the hosts today.
ชื่อนักเท่าไหร่ แต่ ว่า ก็เล่นมาพิ
Well, there's no great mystery, is there?
สูจน์ตัวเองมา จนถึง
We know normally how they're going to play, and it's all about applying as much pressure as possible.
รอบสี่ทีมสุดท้าย นี้ได้ก็ ถือว่า ต้องชื่นชมเป็น อย่างยิ่งเลยครับ อังกฤษมาในแผน สี่ สามสาม
Lee, can we anticipate seeing more of the same today?
ครับ กองกลาง สามตัวเมาส์
Yeah, absolutely, Derek. If you're really good at something, then why not?
ฟิลิปส์แล้วก็
They're very good at this.
ไลส์นะครับ
All the team members have bought into this style of play.
แนวรุก
One player slacks off and it all falls apart, though.
โหดโหดฮะ แฮร์รี่เคน สเตอร์ลิง แล้วก็กิริชนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงนี่กิริชจะไม่ค่อยถูกส่งเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ครับ จะเป็นทางฝั่ง ซาก้า จะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็น ฟิลโฟเดนนะครับ แต่อาจจะติดโควิด ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับในแมตช์นี้
This is how the visitors will set up today. Kasper Schmeichel is the keeper.
เดนมาร์กก็มาในแผน
Andreas Christensen plays alongside Simon Kjaer in central defence.
สี่สามสาม เช่นกัน ครับ มาในแนว balance เหมือนกันทั้งสองทีมครับ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
แผนเดียวกันเลย ต้องมาดูว่า สี่สามสาม ของใครจะเหนือกว่ากันนะครับวันนี้ เอาละครับเกมเริ่มครับ อังกฤษได้เขี่ยจากซ้ายไปขวาในชุดสีขาวกางเกงสีเข้ม
And they kick off here.
เดนมาร์กมาในชุดสีแดงกางเกงสีขาวครับ บุกจากขวาไปซ้าย
Kane shielding it
บอลอยู่ที่เคน
as others make their way forward. Declan Rice.
ไลส์ให้มา ที่ฟิลิป
And now it's Phillips.
ฟิลิปเองก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นทีเดียวครับในศึก ยูโรครั้งนี้
Rice with it.
ตัวปั้นเกมใน แดนกลางครับทำการเชื่อมบอลได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับไร้ที่ติสเตอร์ลิงจะเติมครับ
And now Stones. Kane.
แต่ว่าเคนไม่ได้จ่ายไปในจังหวะนั้นก็ ช้าไปแล้วครับแล้วโดนตัดได้โดยเดนมาร์กจ่ายเสียอีกครับ
He's given it away.
เป็นอังกฤษได้บอล
Declan Rice.
สโตนให้กับกิริชมาตรงนี้ครับ
Plenty of options.
แล้วมีเพื่อนเติมไม่จ่ายแล้วครับทางเคน กลัวจะล้ำหน้าครับทั้งสองจังหวะที่เพื่อนเติมมาในจังหวะนี้
Rice with it.
เมาส์เจอตรงกลางแล้วไม่จ่ายคืน
An attack full of promise.
ต่างคนก็ต่าง
Very comfortable when in possession.
ไม่จ่ายให้กันเนี่ย
Mount.
เมสันเมาส์
Rice with it.
ให้กับไลส์ ไลส์จ่ายมาตรงกลางเล่น
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
กับเคน แล้วซัดเร็วเลยครับโอ้โหแต่ว่าติดบล็อกครับคริ สเตนเซน
Terrific block there.
เดลานี่ให้กับวาส วาสไหลมาเดลานี่
Delaney.
มาที่วินออกทางซ้ายไปที่เจนเซนยกมาลูกนี้สวยได้เดียวมีพื้นที่เบรดเวด
On the ball, Jensen. And a good-looking ball.
เบรดเวดแต่งเข้าขวาแล้วไหลมาตรงนี้ครับเจนเซน
And struggling to get the shot off.
หมุนเบรดเวดยิงโอ้โหติด super save โอ้ทางพิกฟอร์ด
And a fantastic diving save.
การเข้าทำของเดนมาร์กลูกนี้ครับสวยงามจริงๆฮะทำชิงกันไปมาแล้วเบรดเวดครับได้โอกาสส่องตรงนี้ครับติดสายก้อยนิดนึงบอลกำลังจะหนีมือทางพิกฟอร์ดครับเอื้อมสุดแขนปัดไว้ได้ เป็นเตะมุมของทางฝั่งเดนมาร์ก โยนมา
Over it comes.
เลียดเลียดครับตรงนี้
Well cleared away.
ไควอลเกอร์ตัดได้ ส่งเคลียร์มาตรงนี้เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งเดนมาร์กครับ มาเล่ ให้กับโพเซน มาตรงกลางวินเติมโพเซน
Opportunity to deliver the cross. Poulsen.
มาตรงกลางแล้วไหลมาจังหวะเดียวกับเดลานี่ฮอยเบียกมาที่ทางขวาโพเซนพยายามที่จะคลึงบอลอยู่ตรงนี้แล้วหันเข้าปากประตูเพื่อที่จะเชื่อมกับใครหรือเปล่าไหลกลับมาก่อน
Delaney. Running with the ball confidently. Daniel Wass. And Højbjerg with it.
เดี๋ยวได้วาสให้กับฮอยเบียกจ่ายมาตรงกลางเดลานี่ ให้กับวินเดลา
Still on level terms, moving the ball nicely.
นี่ พยายามเลี้ยงจี้อยู่ครับหาเพื่อนเชื่อมแล้วกลับมาที่ฮอยเบียก
Højbjerg.
เจนเซ่น
Jonas Wind.
วินฮอยเบียกจ่ายไม่ทะลุครับติดไลท์ แต่ว่ายังแท็กเกิลกลับมาได้
Oh, he's lost possession of the ball.
ทางเดนมาร์กกดไว้อยู่ครับตอนนี้ ยังคงทำได้ดีในช่วงยี่สิบ
Delaney.
นาทีแรกครับ
Jensen.
ฮอยเบียก
Now Thomas Delaney.
ฮอยเบียก ให้กับทางกลับหลังมาก่อนครับเคลียร์
Kjaer. Delaney. Here is Wass.
เดนี่ให้กับวัส
Poulsen.
เป็นสามเหลี่ยมกันตรงนี้ออกแล้วสะดุดกันเองครับเคนได้บอล
Untidy in possession.
เอาให้ไปสเตอร์ลิงเล่นกันสองคนจ่ายมาตรงกลางแฮร์รี่เคน
Kane.
พยายามครึ่งบอลอยู่ครับแนวรับของทางฝั่ง
Tyrone Mings.
เดนมาร์กก็ไม่ค่อยจะเปิดช่องเท่าไหร่ ครับแต่ตรงนี้มีพื้นที่ครับฟิลิปพยายามหาเพื่อนเชื่อมแล้วไหลมาที่
Calvin Phillips.
เคนตรงกลางจ่ายมาตรงนี้ก็
Harry Kane.
ติดเดลานี่ครับ
It did look on for them, but not to be.
ขยันลงมาตัดบอลได้ดีครับเดลานี่ เคลียร์โยนขึ้นมาตรงกลาง ติดหอยเบียกแล้วโยนลูกนี้ครับจังหวะเดียวกันมาที่เบนเบดครับแมนทีเดียวมีพื้นที่เล้งจี้เข้ามา
Martin Braithwaite. And space for him to cut in.
ไหลมาตรงกลางวินกลับเข้ากลางก่อนครับมาที่หอยเบียก
Højbjerg.
เดลานี่แล้วไหลมาที่ วินพยายามหาช่อง
Jonas Wind.
จ่ายคืนก่อนครับหอยเบียก
Well, they're eyeing that final pass, you just feel.
เชื่อมเกมอยู่ ตรงกลาง
This looks promising.
จ่ายไป จ่ายมาวินพยายาม จ่ายลูกนี้แทงไม่ทะลุครับติดไทรอนมิงส์เป็นทางฝั่งฟิลิปครับตัดได้แฮร์รี่เคนลงมารับ
But he did well to cut it out.
โยนมาลูกนี้ครับแมนแมนกันกับทางกีลิชยังได้บอลแล้วโอ้โหจับลูกจังหวะ
Oh, nice ball. Grealish.
แรกมันเสียไปครับ
So a throw in here.
ฮอยเบก เมเล่
Martin Braithwaite.
เรดเวด
On the ball, Jensen.
กับเยนเซ่น ฮอยเบียก
Kjaer. Delaney.
เขี่ย เดลนี่ครับ
In possession, Yussuf Poulsen.
พาวเซน
Defensive Brazilians to shut them down.
ติดลุกชอครับลูกนี้ สองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ครับในจังหวะนี้
Kane.
ผ่านมาแล้วสามสิบนาที
Calvin Phillips.
ไหลมาลูกนี้โอ้โหเกือบ
Kane.
หลุดครับติด
Well, just couldn't keep the ball.
เคลียร์กับตันทีมของทางฝั่งเดนมาร์กครับ ยังรอดพ้นจากการหลุดเดี่ยวอยู่ครับ
Delaney.
วินได้บอลไหลมาที่เยนเซ่น
What can he do from here?
มีพื้นที่พอสมควรครับไหลกลับมาก่อนฮอยเบียก
Højbjerg.
ไหลกลับไป
Kjaer.
เคลียร์
Still passing it around with authority.
ให้มาที่วินครับ จับตรงกลาง
Højbjerg.
หอยเบียงให้กับเดลานี่แล้วไหลมาลูกนี้เข้า กรอบเขตโทษครับวินแล้วเป็นมิงส์ที่
Looks promising, this.
ตัดได้ครับ tackle ได้ดีเอสันเมาจะพยายามโต้กลับแต่ว่าติดทางเดนมาร์กมาพัวพันไว้ครับเดนิเอลวัส
Well, the attack fizzled out. Unable to keep the ball that time.
ตัดไว้ได้ เข้ากลางเดลานี่ให้กับฮอยเบียก ยัดมาตรงกลางวิน
Jonas Wind.
จ่ายโอ้โหออกซ้ายแต่ว่ามันติดบอลแล้วชิ่งกลับมาครับโฮเซน
In possession, Yussuf Poulsen.
กลับคืนมาก่อนครับฮอยเบียก
Højbjerg.
โฮเซน
And Højbjerg with it.
ฮอยเบียกพยายามหาเพื่อนเชื่อมครับกลับหลังมาก่อนที่เคลียร์
Højbjerg. Mastery of the passing game.
ฮอยเบีย กได้บอลเยอะเหลือเกินครับวันนี้ก็เป็นตัวเชื่อมครับเดลานี่พยายามหาเพื่อนเชื่อมอยู่ก็
Delaney.
จดจดจ้องจ้องอยู่ครับแล้วไหลมาตรงนี้โพเซนทำชิ่งกัน คืนมาตรงกลาง
Well, moving the ball impressively here.
หอยเบียกยัดมา ลูกนี้แล้วซัดจังหวะเดียวตามน้ำไปเลยครับวินหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดนมาร์ก
And a goal to open the scoring. No wonder they're celebrating.
ขึ้นนำโอ้โห นี่ครับ บุกตรึงกำลังกดดันแนวรับอังกฤษไว้ได้นานครับ แล้วนี่ก็
And here it is again.
เป็น
It's a great team passing move to set up the chance.
ลูกเบิกประตู แรก ของอังกฤษได้เลยครับ
And then the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn goalkeeper.
ทางฝั่ง เดนมาร์กครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ
Brilliant strike.
นี่ครับบอลมาแล้วซัดตามน้ำเลยครับแปรซ้าย บอลหนีมือทางฝั่งพิกฟอร์ดครับไม่รอดครับ โอ้โห นี่ครับประสิทธิภาพในเกมรุกครับการต่อ บอล ที่มีการเชื่อมโดยที่ฮอยเบียกเป็นแกนกลางครับแล้วไหลพยายามหาช่องไปที่แดนหน้าครับและตึงกำลังไว้ทุกทิศทุกทางครับ
one nil then.
ทำให้อังกฤษไม่สามารถที่จะโงหัวขึ้นเลยนะฮะต้องพูดต้องใช้คำนี้ได้เลยนะ
Stones.
โอ้โห
Here's Mount.
มาดีจริงๆครับเดนมาร์กในวันนี้
Take it away.
นี่ครับเสียบอลให้กับเดนมาร์กอีกครั้งครับ เบดเวด วินเป็นตัวพักบอลครับแล้ว
And successfully cut out.
เสียให้กับทางไลส์
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
เดลานี่ฮอยเบียก
Højbjerg.
เจนเซ่นให้กับทางฮอยเบียก
Kjaer has it.
เขี่ยให้ไปหมดเวลา ครับ
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
สี่สิบห้า นาทีเป็น ทางเดนมาร์ก ที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับทางฝั่งอังกฤษยังไม่สามารถที่จะไปกดดันแนวรับ
Well, even the best can have their struggles, and that certainly applies to Harry Kane, who's been a long way from his best, Lee.
ของทางฝั่ง เดนมาร์ก ได้เลยนะครับต้องใช้คำ นี้ว่า ทำ ยังทำอันตราย ใดๆไม่ได้เลย
Yeah, he struggled to get the ball in the right areas.
ให้กับทางเดนมาร์ก
I think you can put that down to his teammates a little bit.
นะครับเพราะฉะนั้น เป็น หน้าที่สำคัญ
The service he's got is not up to scratch, but he's also not creating enough space for himself.
ของโค้ช ทางฝั่งอังกฤษนะครับ ที่จะต้องไปแก้ เกมมานะครับส่วนทางฝั่งเดนมาร์กก็จะต้อง พยายาม ใช้แท็กติกที่เข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อที่จะรักษาสกอร์หรืออาจจะ โต้กลับเอาประตูที่สองมาให้ได้ครับแล้วใครจะเป็นผู้ที่
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
ได้ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวมารับชมในอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือครับ เอเล่ จ่ายขึ้นหน้าไปครับ
Martin Braithwaite.
เบรดเวดยังเป็นอังกฤษเอ้ยยังเป็นเดนมาร์กนะครับที่
Christensen.
ได้ครองบอลอย่างต่อเนื่อง
Højbjerg.
ฮอยเบียกวันนี้เด่นจริงๆครับในการเชื่อมเกมตรงกลางถ่ายออกซ้ายออกขวาสั้นๆนี่
Jensen. Kjaer.
ไม่ พลาดเลยนะครับมี
Well, they keep working away, looking for passing lanes.
ความแม่นยำในการ ส่งบอลสูงนี่ครับแทงทะลุมาเดลานี่พยายามที่จะเชื่อมกับเพื่อนโพเซนเล่นกันแล้วไหลมาตรงกลางฮอยเบียกโอ้โหจ่ายใน
Poulsen. Højbjerg.
จังหวะที่เพื่อนไม่พร้อมครับ
No, high quality defending.
อังกฤษก็ตัดบอลได้ครับ ไลส์ให้ไปกิลิช มาที่แฮร์รี่เคน
Harry Kane.
โดนตัวประกบ
Well, the counter chance looks very real.
อยู่แล้วยกมา ลูกนี้ได้สวยครับไปที่กรีลิชไหลออกไปที่วอลเกอร์แล้วจ่ายมาตรงกลางแฮร์รี่เคนไม่ถึงบอลครับโอ้โห
Well, a textbook interception.
ชไมเคิลจ่ายทิ้งมาก่อนครับโอ้แล้วยังได้ครับโพเซนขยันลงมา รับบอลที่ริมเส้นครับโอ้โหลูกนี้ต้องชื่นชม แต่บอลมาตกที่อังกฤษครับมีพื้นที่เลยครับตรงกลางเคนจะพยายามเลี้ยงบอลอยู่แล้วไหลมาที่เมสันเมาส์พยายามมองเพื่อนอยู่ตรงกลางไหลมาตรงนี้แล้วซัดกิลิชครับโอ้โหติดบล็อกคริสเตนเซน
Kane. Teammate available. What a vital intervention.
A big chance to get level. The crowd are going nuts.
โอ้เป็นโอกาสที่ ดีเลยที เดียวครับของทางฝั่งอังกฤษที่จะตีเสมอแต่ว่าติดบล็อกครับ
Substitution time it is.
มีการขยับเปลี่ยนตัวครับของทางฝั่งเดนมาร์กครับ โดเบิร์กครับลงมาแทนวินผู้ที่ซัดประตูแรกไป
Played into the centre of the box.
หม่งมาลูกนี้ครับสเตอร์ลิง
It had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
เข้าหน้าต่างครับ
Well, just look at him. He thinks it's in, just wide.
โฉบหม่งได้ก่อนนะฮะทางฝั่งแนวรับเดนมาร์กนี่ยืนรอ ยืนรอบอลไปหน่อยฮะ ไม่ดีพอครับสเตอร์ลิง เดนมาร์กโยนมา บอลทะลุมาตรงนี้แต่ว่าสโตนยังดักไว้ ได้ครับลูกชอมาที่ตรงกลาง
And giving it away.
แล้วไลท์เสียบอลโดเบิร์กได้บอลคลึงบอลอยู่จ่ายกลับมา
Højbjerg.
ฮอยเบียกคุมแดนกลางได้ดีจริงๆครับวันนี้ เยนเซ่นออกซ้าย
Martin Braithwaite.
เบรดเวด โยนมาตรงกลางฮอยเบียก
And Højbjerg with it.
เชื่อมเข้ากลางแล้วพลิกบอลตรงนี้ครับสโตนยังทำได้ดี ลูกชอ
Declan Rice.
ได้บอลครับลำเลียงขึ้นบอล ไปครับของทางฝั่งอังกฤษ
Calvin Phillips.
ไลส์ จ่ายสั้นๆเมายกมาตรงนี้ครับก็พักอกแล้วคืนหลัง
Mount.
ก่อนครับ
Half an hour remaining then.
มิงส์ให้กับฟิลิปส์ คายวอลเกอร์
Tyrone Mings.
พยายามจะแกะบอลออกไปให้ ได้ครับนี่ครับแล้วเสียบอลครับจากการ
There to take it away.
ที่ pressing ของทางฝั่งเดนมาร์กครับ เบดเวดให้เดลานี่
And scope for them to produce something exciting.
เป็น เดนมาร์กที่เชื่อมบอลกันได้ แม่นยำและสวยงามครับโดเบิร์กพยายามที่จะหาช่องไหลกลับมาเดลานี่
Delaney.
จ่ายคืนหลังกลับมา
Højbjerg.
แล้วเป็นเบดเวดครับที่อยู่บนกรอบเขตโทษแล้วบอลมันลั่นไปนิดนึงครับ แนวรับอังกฤษยังทำกันได้ดี
Rice with it.
ไลส์ออกขวาไปคายวอลเกอร์
Walker.
จ่ายขึ้นหน้า เป็น ทางฟิลิปอื้อหือเราไม่จ่ายให้ทางกิริชครับกลัวล้ำหน้า
Calvin Phillips. Kane.
ทางซ้ายเติมไม่จ่าย เคนยังครองบอลไว้เอง จ่ายมาสั้นๆกับกิริช
Here's Grealish.
กิริชพยายามใช้ความคล่องตัวพาบอลไปข้างหน้า บอลอยู่ที่เคน แล้วจ่ายให้ คืนกิริช
Well, they want that equaliser, but the passing remains smooth.
กิริ ชพยายาม เล่นท่าแล้วจะไหลกลับมาทางดิเคนไลส์ให้มาตรงกลางแล้ว ยัดติดฮอยเบียร์ครับ
Disappointing pass.
โอ้โห
And breaking at pace with menace.
ยืน ได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ ทางซ้ายเติมครับเบนเวต ให้มาสั้นๆครับ
Jensen.
เยนเซ่นครับ บอลอยู่ตรงกลาง ขืนหลังก่อนหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเจาะอย่างไร
Kea.
เคลียร์ให้มาโดเบิร์กให้
And Højbjerg with it.
กับฮอยเบียร์จ่ายมาตรงนี้ครับ เอาตัวรอดได้ทางฮอยเบียร์
Kasper Dolberg.
โอ้ลูกนี้เดลนี่ขยันครับเอาบอลกลับคืนมาได้
Højbjerg.
กลางสามตัวครับ เจนเซ่นฮอยเบียร์แล้วก็ทางเดลนี่ครับ
Kea.
เล่นกันได้แนบเนียนจริงๆครับ
Kea.
ยัดมาตรงกลางครับโดเบิ
Moving into the advanced position.
ร์กตรงกลางเติมแล้วครับจ่ายทะลุมาเจนเซ่นออกซ้ายไปที่เบนเวตจ่ายคืนมา
Cuts it back.
เจนเซ่นจ่ายมาติดอีก ครับแต่ว่ายังได้แล้วโยนมา
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
ตรงนี้ครับมีพื้นที่ครับทางโพเซน
Will he play it in?
ไหลคืนก่อนครับเป็นทางฝั่งวัส
Vass.
จะโยนไหมครับ
Here is Vass.
แดเนียลวัส จ่ายเข้ามาเดลนี่ไหลเข้ากลาง
Delaney. Højbjerg.
จ่ายสั้นๆมาตรงนี้แล้วโอ้โหซัดไม่
Really important piece of last-ditch defending.
ถนัดเท่าไหร่ครับ มี มาพัวพันโดยไควอลเกอร์ทำได้ดีฟิลิปส์ออกขวา วอลเกอร์มองข้างหน้าแล้ วจะ
Fifteen minutes remaining.
เลี้ยงไปก่อนครับ กิลิชเล่นกับวอลเกอร์ไหลมาที่เคน
Walker. Kane.
ขึ้นมาฟิลิปส์นาทีที่เจ็ดสิบ
Phillips.
เจ็ดครับอย่างหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งสองฝั่งกำลังชิงจังหวะในแดนกลางกันอยู่ครับแล้วก็พยายามที่จะเจาะเอาประตูเพิ่มให้
Rice with it.
ได้ทั้งสองฝั่งเลย
Well, can they open up the defence here?
แฮร์รี่เคนเสียบอลไปครับ ไมเคิลโยนมา
Højbjerg.
ฮอยเบียกจ่ายไปตรง นี้ติดมิงส์ครับทำได้ดี
And unable to keep possession.
Well, just listen to the crowd. They want a bit more.
ไลส์ให้กับฟิลิปส์
They know there's still time to grab an equaliser.
สโตนส์
Surely they'll get another chance or two.
Tyrone Mings
เอาละครับอังกฤษขึ้นหน้า
showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances, time running out.
มา แคนไลส์ กับฟิลิปส์เคน จ่ายมาตรงนี้ติดครับเสียบอลให้กับ ทางเดนมาร์ก
And he takes it away.
เดนมาร์กจ่ายทะลุมาครับเบดเวด เบดเวด เสียบอลครับ
Well, it looked as though they might be in just for a second or two.
กิลิชคืนมา ฟิลิปส์
Mount.
Battery low. Please charge.
And now it's Phillips.
เอาละเคน
And what can they do to stop him running at them?
หายไปที่ฟิลิปส์ มีพื้นที่แล้วจะ ง้างเท้าไหมครับ
This could level it.
หาคืนพื้นที่โอ้แล้ว ซัดลูกนี้ล่วงไป
He had to react, and did.
ไม่มีอะไรครับ โอ้โหทางอังกฤษไม่
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
ได้จุดโทษนะครับลูกนี้ เป็นทางฝั่งเดนมาร์กมาแล้ว
Well, you can tell what the fans think.
ครับจ่ายทะลุมาโพเส้น
This could finish it!
ไหลคืนมา
End product or not.
โดเบิร์กจะง้างไม่ง้างเท้ายิงไหลคืนกลับมาก่อนโพ
Keeping possession of the ball with authority.
เส้นได้บอล
And space for the cross.
เลี้ยงเข้ามุมธงแล้วครับในนาทีที่แปดสิบเก้า
Kasper Dolberg.
โดเบิร์กให้กับทางโพเซน โดเบิร์กเล่นตามแท็กติกพยายามครองบอลให้ได้มากที่สุด
Poulsen.
โพเซนตอกส้นมา
Poulsen.
บอลไหลมาตรงกลางอย่างรวดเร็วครับฮอยเบียก
Delaney.
จะหาพื้นที่แล้วโอ้โหเป็นฝั่งเจนเซ่นมาเอาบอลได้อีกครับโอ้โหไวจริงๆเบดเวด ครองบอลอยู่พยายามหาพื้นที่ในการเปิดเข้ากลางไหลมาที่เดลานี่เดลานี่จะไหลคืนให้เบดเวดแล้วกลับมาที่เจนเซ่นเดลานี่ได้บอลแล้วก็มาที่โดเบิร์กทด
Martin Braithwaite. Delaney.
เกินไปสามนาทีแล้วครับโอ้แล้วเป่า
Looks promising, this.
เวลา
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
เป่านกหวีดหมด เวลาเลยครับ ทางผู้ตัดสิน ก็เป็นทางฝั่งเดนมาร์ก
The journey home is going to be a pleasant one, Lee.
ครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ ชิงชนะเลิศไปครับด้วย สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเขี่ยอังกฤษ
Yeah, there wasn't much in it, to be honest. Really competitive game with chances at both ends.
ตกรอบ สี่ทีมไปนะครับผลของ fifa ยี่สิบ
But they probably just about edged it overall and deserved the result.
เอ็ด เป็นแบบนี้นะ ครับก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่าผลจริงๆจะเป็นอย่างไรครับนี่คือสปิริตและความใจสู้ของทางฝั่งเดนมาร์กครับนี่ครับได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเลยครับเป็นม้ามืดอย่างแท้จริงครับ ติดตามเชียร์กันต่อไปครับทั้งสองทีมครับว่าทีมไหนจะสมหวังทีมไหนจะผิดหวังนะครับเดี๋ยวเราลากันไปด้วย ไฮไลท์ทั้งเก้าสิบนาทีนี้นะครับ แจ็คกิลลิชครับวันนี้โชว์ ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีครับ
And they kick off here.
หลายๆครั้งของทางฝั่งอังกฤษครับมีการวิ่งเติมแต่ว่าไม่จ่ายครับ ลูกนี้ทำกันได้สวยจริงๆครับเป็นการประสานงานที่ ลงตัวครับแล้วจบด้วยการยิงของเบรดเวดแต่ว่ายังเป็นเซฟของพิกฟอร์ดครับ
And a fantastic diving save.
ที่ป้องกันประตูแรกไว้ได้ มาในจังหวะที่สองครับ
Well, moving the ball impressively here.
การยิงตามน้ำของวินครับลูกนี้ ก็ทำให้เดนมาร์กวินไปเลยครับ
And a goal to open the scoring.
ได้รับ ชัยชนะ ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นี่คือประตูชัยของเขา
No wonder they're celebrating.
ลูกเตะมุมของทางฝั่งอังกฤษบ้างครับสเตอร์ลิงโฉบมง แต่ว่ามุมมันแคบครับแล้วมงไม่ตรงกรอบครับ
Played into the centre of the box.
และนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดของ
It had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
แมตช์นี้นะ ครับต้องไปลุ้นกัน ว่า ผลจะเป็นอย่างไร เพื่อนทายว่าอย่างไร
Well, just look at him. He thinks it's
ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วเจอกันในรอบชิงชนะเลิศสวัสดีครับ